อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำปาท่องโก๋จากแป้งพิซซ่าสำเร็จรูป อันนี้เป็นแบบที่เขาม้วนมาให้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นแผ่นบางๆ นี่ก็จะมาคลี่ออกแบบนี้ก่อน อันนี้เพิ่งเอาออกจากตู้เย็นนะคะ นี่ คลี่ออกประมาณนี้ อันนี้คือนิดทำไปแล้วบางส่วนนะคะ มันก็เลยแผ่นไม่ใหญ่ ปกติมันแผ่นจะใหญ่กว่านี้ เสร็จแล้ว สังเกตได้ว่าแผ่นมันจะบางมาก เวลาทอดมันอาจจะไม่ได้ฟูเหมือนที่เราอยากให้ฟูนะคะ เราก็จะมาพับให้เขาประสานกัน นี่ แผ่นมันจะได้หนาขึ้นนะคะ นี่ ก็กดๆหน่อย กดประมาณนี้ แล้วก็พักไว้แบบนี้นะคะ ตั้งไว้แบบนี้เลย กระดาษก็จะปิดอยู่อย่างนี้ ถ้าเกิดไม่มีกระดาษปิดก็เอาอะไรมาคลุมก็ได้ มันจะได้ไม่แห้งนะคะ เราก็จะพักไว้แบบนี้ก่อนประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง หรือว่าถ้าเกิดใครรีบก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก็พอ ให้แป้งเขาคลายเย็นก่อนนะคะ มันจะได้ฟูสวยๆ พักไว้แบบนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งมาทำต่อ นี่ครบเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วก็แป้งก็คลายเย็นแล้วเรียบร้อย เราก็จะมาโรยแป้งนวลก่อน นี่ก็โรยแป้งนวลลงไปอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้เก็บไปก่อน เสร็จแล้วเราก็มาลอกแป้ง แล้วก็วางแป้งลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นี่ก็โรยแป้งนวลอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือเปิดไฟไว้แล้วนะคะ เปิดไฟไว้ประมาณกลางๆ ค่อนไปทางอ่อน นี่ แป้งนวลไม่ต้องเยอะมากนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดนะคะ ประมาณนี้ คือแล้วแต่เราอยากได้ความใหญ่ขนาดไหนก็ตามใจเลยเนาะ นี่นะคะ แล้วก็ตัดปลาย อันนี้เป็นน้ำที่เราเอาไว้จุ่ม ลองชิ้นแรก ชิ้นเล็กแล้วกัน เอาไว้ไปจุ่มตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาแป้งมาประกบกันแบบนี้ เห็นนะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ดึงหน่อย แล้วก็เอาลงกระทะเลย Einen Moment, ja.